ถ้าได้ยินคำว่าประจำเดือน ก็แปลว่าต้องมาทุกเดือน ผู้หญิงคนหนึ่งมีประจำเดือนเฉลี่ย 6 วันต่อเดือน แค่ 1 วันก็ใช้ผ้าอนามัยไปตั้ง 3-4 ชิ้นแล้ว ทำให้เดือนหนึ่งต้องใช้ถึง 20 ชิ้น และปีหนึ่งก็ 240 ชิ้น ถ้าทั้งชีวิตเลยล่ะ ก็อาจมากถึง 9,000 ชิ้นเลยนะ เอ แล้วถ้าผ้าอนามัยตกชิ้นละ 5 บาท ตลอดชีวิตผู้หญิงต้องจ่ายมากถึง 45,000 บาทเชียวนะ และนี่คือภาระที่ผู้หญิงต้องแบกรับจากการมีประจำเดือน ไม่ว่าคุณจะมีสถานะทางการเงินและสังคมในรูปแบบไหนก็ตาม
ทั้งกลิ่น
ภาษีผ้าอนามัยทำไมฉันต้องจ่าย ผู้หญิงกับประจำเดือนก็อยู่ด้วยกันมานานแล้วนะคะ ในอดีตประจำเดือนถูกนำไปเชื่อมโยงกับศาสตร์มืด เวทมนต์ และเหล่าแม่มด ชาวโรมันเชื่อว่าเลือดประจำเดือนหยุดฟ้าฝนได้ ทำให้พืชพันธุ์ล้มตาย และทำให้อาวุธเสื่อมและเป็นสนิม ในปัจจุบันนะคะ หลายประเทศยังมีความเชื่อว่า เมื่อผู้หญิงเป็นประจำเดือน จะต้องถูกแยกพื้นที่อยู่อาศัย ห้ามเข้าพื้นที่สาธารณะ และอาจนำโชคร้ายมาสู่ผู้อื่นได้
ที่สังคมไปตีตราครับว่าเนี่ยถ้าผู้หญิงคนไหนไม่รู้จักปกป้องตัวเองให้ดี หรือไม่รู้จักจัดหาผลิตภัณฑ์สุขอนามัยประจำเดือน พอเวลามันมีเลือดประจำเดือนออกมาอย่างเงี้ยมันก็จะโดนคนอื่นตีตราว่าเป็นเรื่องที่น่าละอาย แล้วยิ่งซ้ำร้ายไปกว่านั้นครับก็จะมีการล้อเลียนทั้งที่แท้ที่จริงแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องของธรรมชาติที่เกิดขึ้นกับทุกคน
การใช้ผ้าอนามัยสะอาดได้มาตรฐานเป็นคุณสมบัติที่สำคัญมากที่ช่วยลดการซึมเปื้อนและส่งผลต่อสุขอนามัยของผู้หญิง แต่ก็นั่นแหละยิ่งเปลี่ยนบ่อยยิ่งต้องจ่ายเพิ่มขึ้น แล้วใครล่ะที่ต้องจ่าย
สิทธิด้านสุขภาพ เพราะฉะนั้นเราสิทธิก็คือสิ่งที่กฎหมายรับรองหรือคุ้มครอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งรัฐธรรมนูญลายลักษณ์อักษรของประเทศไทยนะครับ ก็ได้เขียนไว้รับรองหรือคุ้มครองในเรื่องของทางด้านสุขภาพเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานอย่างหนึ่ง เมื่อมันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานแล้วนะครับ ที่รัฐเองก็พึงที่จะต้องมาดูแลในเรื่องสิทธิดังกล่าวนะครับ
แล้วแต่ละประเทศมีนโยบายเรื่องผ้าอนามัยยังไงกันนะ มาพูดถึงเคนยา เอาละแต่เราไม่ได้มาพูดถึงนักวิ่งของประเทศนี้ ในปี 2547 เคนยาเป็นประเทศแรกของโลกที่ยกเลิกภาษีมูลค่าเพิ่มที่เรียกเก็บจากการขายผลิตภัณฑ์สุขอนามัยประจำเดือน ส่งผลให้ราคาสินค้าปรับเพดานลง ผู้ผลิตไม่ต้องผลักภาระภาษีไปให้ผู้บริโภคและผู้หญิงที่ยากจนก็สามารถเข้าถึงผ้าอนามัยที่ราคาถูกลงด้วย ส่วนสหราชอาณาจักรก็เพิ่งยกเลิกภาษีผ้าอนามัยไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมา ทั้งยังมีนโยบายแจกผ้าอนามัยแบบให้เปล่าในสถานศึกษาและโรงพยาบาลของรัฐด้วย การยกเลิกภาษีผ้าอนามัยเป็นเทรนด์ที่ภาคประชาชนพยายามขับเคลื่อน และขณะเดียวกันภาครัฐก็ร่วมตอบสนอง
ผ้าอนามัยเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีราคาหรือมูลค่าที่ต้องจ่ายเพื่อแลกได้มาซึ่งการใช้งานหรือการจัดการสุขอนามัยที่เหมาะสมกับแต่ละคนกับปัจเจกบุคคลนะครับโดยเฉพาะยิ่งกลุ่มเด็กผู้หญิงและสตรี ด้วยเหตุนี้นะครับเราภาครัฐเองก็ควรที่จะส่งเสริมสนับสนุนนะครับให้ เด็กผู้หญิงสตรีโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ เมื่อเช้าผมซื้อผลิตภัณฑ์สุขอนามัยประจำเดือนไปผมก็จะต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม7%หรือ 7% ผนวกไปกับราคาที่ผมจะต้องจ่ายไปแล้วแต่ถ้าหากเป็นกรณีของผลิตภัณฑ์บางอย่างเขาจะอยู่ในกลุ่มประเภทเครื่องสำอางบางทีรัฐหรือหน่วยงานรัฐเขาจะถือว่าเป็นสินค้าฟุ่มเฟือย
ภาวะที่ผู้หญิงไม่สามารถเข้าถึงผ้าอนามัย รวมถึงผลิตภัณฑ์ หรือสวัสดิการสุขอนามัยในระหว่างมีประจำเดือน เราเรียกว่า period poverty ยังรวมไปถึงการเข้าถึงห้องน้ำสะอาด อุปกรณ์ล้าง และระบบการจัดการของเสีย ปัญหานี้เกิดขึ้นทั่วโลกและในประเทศไทยด้วย งานวิจัยศึกษาความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงผ้าอนามัยของกลุ่มสตรีศึกษา เพื่อค้นหาอุปสรรคการเข้าถึงผ้าอนามัยของเด็กและเยาวชนในสถานศึกษา
เราศึกษากันทั้งพื้นที่ในเมืองในชุมชนเมืองพื้นที่ชานเมืองแล้วก็พื้นที่อย่างชนบทนะครับลองมาเปรียบเทียบกัน แต่เราก็จะให้น้ำหนักและความสำคัญไปพื้นที่ชานเมืองกับพื้นที่ชนบทเพราะน้องๆกลุ่มนี้เขาก็ดูจะมีบางส่วนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ผู้ปกครองก็ feedback กลับมาว่าผลิตภัณฑ์สุขอนามัยประจำเดือนมันก็เป็นสิ่งที่มันมีราคามูลค่าที่ต้องจ่ายแล้วก็มองเป็นว่า มันแพงไปด้วยการกระจายทรัพยากรครับก็ดูจะไม่ทั่วถึงเพราะบางครอบครัวเขามีเงินให้ลูกหลานเขาไปซื้อ แต่ว่าถ้าจะซื้ออย่างดีอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องไปห้างสะดวกซื้อหรือร้านสะดวกซื้อที่มันตั้งอยู่ในพื้นที่ชุมชนเมือง
อุปสรรคสำคัญที่ส่งผลให้ผู้หญิงไม่สามารถเข้าถึงผลิตภัณฑ์สุขอนามัยได้ คือราคาสินค้าและการกระจายของทรัพยากร ความหลากหลายของสินค้า โดยเฉพาะในพื้นที่ชนบท นี่เองเป็นสิ่งที่ภาครัฐจะต้องเข้ามามีบทบาทในเชิงนโยบาย และมีทัศนคติเชิงบวกต่อการดูแลสุขอนามัยประจำเดือนของผู้หญิง
ที่ว่าไม่ว่าผู้ชายจะดูแลสุขอนามัยของตัวเองยังไงก็ตาม ผู้หญิงก็พึงสามารถดูแลสุขอนามัยประจำเดือน ตามสภาพ เพศตามธรรมชาติของตัวเองได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้นี่เราจะต้องขจัดความเหลื่อมล้ำในส่วนนี้ไปทำให้ทั้งสองเพศเนี่ยสามารถดูแลสุขอนามัยของตัวเองได้อย่างเท่าเทียมกัน ภาครัฐก็ควรที่จะกำหนดนโยบายแล้วก็ออกมาตรการทางกฎหมายมา เราควรที่จะยกเลิกแวตหรือว่าภาษีมูลค่าเพิ่มที่ 7% ที่เราต้องเสียอย่างเงี้ยนะครับ ที่ผนวกกับราคาผ้าอนามัย ถ้ายกเลิกไปแนวโน้มผลิตภัณฑ์ที่วางขายในท้องตลาดก็อาจจะมีแนวโน้มราคาที่คงตัวหรือถูกลง ต้องจัดเตรียมผลิตภัณฑ์สุขอนามัยประจำเดือนแบบให้เปล่าหรือแบบแจกฟรีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับตัวประชาชนทั่วไป โดยเฉพาะยิ่งกลุ่มประชาชนที่เขาขาดแคลนทุนทรัพย์เนี่ยที่เขาต้องการที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ กับ2เขาอาจจะไม่ได้ขาดแคลนทุนทรัพย์หรอก แต่เขาต้องการจะใช้เร่งด่วน แล้วก็สามารถที่จะเข้าถึงได้ง่าย
แม้ว่าผลิตภัณฑ์สุขอนามัยประจำเดือนเป็นสินค้าวางจำหน่ายในท้องตลาด แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าผู้หญิงทุกคนจะสามารถเข้าถึงได้ เพราะมีอุปสรรคทางด้านการเงินและความยากจนเข้ามาเกี่ยวข้อง ดังนั้นการที่รัฐยกเลิกหรือปรับลดการจัดเก็บภาษี เท่ากับมอบโอกาสในการเข้าถึงผลิตภัณฑ์สุขอนามัยประจำเดือน และลดความเหลื่อมล้ำเพื่อให้คนในประเทศตระหนักเรื่องความเสมอภาคและความเห็นอกเห็นใจกัน เพราะผ้าอนามัยเป็นเรื่องของทุกคน